อาการเจ็บป่วยเป็นเหตุให้ทุกคนต้องเข้ารับการรักษา แต่ปัจจุบันโรงพยาบาลรัฐจะมีความไม่สมดุลระหว่างแพทย์และคนไข้ หรือจำนวนบุคลากรทางการแพทย์ไม่เพียงพอกับจำนวนคนไข้ อันส่งผลต้องรอรับการรักษานานเกิน สอง ชั่วโมง กระทรวงสาธารณสุขจึงเร่งปรับปรุงระบบด่านหน้าที่แผนกผู้ป่วยนอกในการคัดกรองผู้ป่วยในการรอรับการบริการอย่างรวดเร็วไม่เกินกว่า สอง ชั่วโมง โดยใช้ระบบดิจิทัลเข้ามาช่วยคัดกรองและวิเคราะห์อาการ กระทรวงสาธารณสุขก็ได้ให้โรงพยาบาลทุกแห่งจัดทำโครงการพัฒนาโรงพยาบาลระบบ คิว เอส ซี หรือคือระบบที่รับความร่วมมือจากบุคลากรทุกคน ร่วมกันปรับปรุงสภาพแวดล้อมและบรรยากาศในการทำงานให้สดใสใน สาม ด้าน ประกอบไปด้วยคุณภาพ บริการและความสะอาด โดยมีรายละเอียดดำเนินการคือในด้านคุณภาพได้แก่การจัดทำผังหรือช่องทางการยื่นบัตรและการรอคิวที่เป็นระบบ มีขั้นตอนให้ผู้รับบริการและญาติรับทราบอย่างชัดเจน จัดทำระบบประชาสัมพันธ์ในการต้อนรับ ให้ข้อมูล พร้อมจิตอาสาดูแลให้บริการและอำนวยความสะดวกในการแก้ไขปัญหาทุกจุดบริการ มีป้ายชื่อความหมาย ป้ายบอกทางอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ไม่เกะกะ ขวางทางจราจร มองเห็นได้อย่างชัดเจน และจัดห้องบริการให้คำปรึกษา พร้อมมีเจ้าหน้าที่ประจำพร้อมยังมีการจัดบริเวณที่นั่งรอตรวจให้เพียงพอต่อผู้รับบริการและญาติ และสะดวกสบายปลอดภัย
ผู้ป่วยเนี่ยเยอะมาก นะครับแล้วเราก็พยายามที่จะเปิดอย่างเช่นเรื่องของศูนย์เวชศาสตร์ครอบครัวกระจายออกไปนะครับพัฒนาโรงพยาบาลซึ่งขนาด เป็นโรงพยาบาลอำเภอเนี่ยให้มีศักยภาพเพื่อไปรับบริการที่นั่นเราก็พยายามมีเป้าหมายที่มีโฟลว์มีอะไรต่างๆนะครับคนไข้อย่าให้ทับซ้อนนะครับจัดยังไงให้ไปแล้วก็สะดวกรวดเร็วนะครับแล้วก็มีคุณภาพแล้วก็เร็วขึ้น
ขณะเดียวกันโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย นับเป็นโรงพยาบาลนำร่อง นำระบบ คิว เอส ซี มาช่วยบริการจัดหาคนไข้ ตั้งแต่ระบบต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ คือตั้งแต่การกดรับบัตรคิว ไปขึ้นทะเบียนเคาน์เตอร์ วัดความดัน รอเรียกพบแพทย์ และจ่ายยาในที่สุดแต่ด้วยสถิติการเข้ารับการรักษาของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ที่ได้รับการรักษาแต่ละวันไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คน ซึ่งในจำนวนนี้มีผู้ป่วยทั้งรายเก่าและรายใหม่ จึงส่งผลทำให้โรงพยาบาลเกิดการแออัด โรงพยาบาลจุฬาจึงนำเทคโนโลยีระบบ คิว เอส ซี มาใช้ เพื่อลดปัญหาการรอคิวรับการบริการเกินกว่า สอง ชั่วโมง เหลือเพียง หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาทีเท่านั้น
บางรายก็ได้รับบริการเร็ว จบภายในไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง แต่บางรายก็ได้รับบริการช้า ถามว่า สี่ถึงห้า ชั่วโมงมีไหมมีครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคซับซ้อนและจำเป็นต้องมีการตรวจเพิ่มเติมหลายๆอย่างครับ เป็นยุทธศาสตร์ของเราอยู่แล้วครับ ว่าเราต้องการจะทำให้ผู้ป่วยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตัวเลขนี้อาจจะไม่ตรงกับสาธารณสุขนัก เนื่องจากว่าเราได้วางยุทธศาสตร์ในตอนแรกไว้เนี่ยในผู้ป่วยใหม่เนี่ยเราตั้งเป้าว่าไม่เกิน สาม ชั่วโมง แต่ว่าในผู้ป่วยเก่าเราตั้งเป้าว่าไม่เกินชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่ไงก็ตามเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราอาจจะต้องขอทำให้สอดคล้องกันไป เราก็จะตั้งเป้าเราจะดูผลการดำเนินการว่าเป็นอย่างไร แล้วเราอาจจะมีการปรับเป้าเพื่อให้สอดคล้องกันไปครับ
แม้ว่าภาครัฐเองจะนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการปรับปรุง ปรับเปลี่ยนระบบการทำงานให้เข้าถึงการบริการ ซึ่งโรงพยาบาลก็เป็นปัจจัยหลักที่สำคัญ ที่ผู้ป่วยหรือคนไข้เอง ก็ต้องได้รับความรวดเร็วในการรับบริการ ดังนั้นการที่หลายฝ่ายช่วยกันขับเคลื่อนทำให้การได้รับบริการทางการแพทย์ได้รวดเร็วขึ้น ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาอัตราผู้ป่วยล้นเตียง ล้นโรงพยาบาลตามไปด้วย